โอเคครับเขามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปครับเพื่อนๆสาวถ้ำนะครับวันนี้นะครับขอมาในสาวถ้ำกันนิดนึงเพราะว่าห่างหายไปนานนะวันนี้ขอเล่นไม่กี่ไม้ละกันนะครับมา test กันหน่อยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆขอมานะครับวันนี้ผมเอาเข้ามาหมื่นนะครับวันนี้ขอมา test ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับขึ้นมาสัก อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลิกเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเหมือนทุกครั้งนะครับเพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ค่อยได้กลับมาเล่นนะครับในสาวถ้ำแต่วันนี้นะครับก็มาตามคำสัญญาตามคำเรียกร้องนะครับวันนี้จัดให้ครับสาวถ้ำมาเพื่อนๆ พี จี ซื้อไปแล้วนะครับล่าสุดหยุดไม่ได้ยังนิ่งอยู่เม็ดแรกเม็ดสองก็ยังนิ่งครับเม็ดสามยังไงโอเคเอสวยๆครับหลายแผงอยู่ แหมเสียดายว่าแถวหนึ่งไม่เป็น เอ นะ งั้นแจ่มอีกอะนะครับ ค่อยๆไปเพื่อน มีดีก็โชว์ไปหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีผมว่ายังมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับติดใจในสาวถ้ำนะครับวันนี้ก็ขอละนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับคูณที่สิบสองไปแล้วนะครับตัวตัวคูณจะเพิ่มทีละสองนะครับเพื่อนๆเอาดีพันสี่มาเลยครับคูณสิบสี่ไปแล้วครับยังเหลืออีกหกหมุนนะครับจะเป็นหกหมุนที่ปังหรือว่ายังไงนะครับจะปังหรือจะพังนะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับไปต่อแปดร้อยสี่สิบคูณสิบหกครับ อะไรยังไง อะไรยังไง นิ่งว่าเม็ดสุดท้าย จบครับ หมื่นสี่พัน ครับจบสวยครับเรียบร้อยมาอีก สองพันเจ็ดร้อย คูณยี่สิบมาเม็ดสุดท้ายเรียบร้อยได้เลิกครับ โอ้โหมาจังหวะสุดท้ายเพื่อนๆต้องบอกว่ามาดากากอน <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยไอ้แบนนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับขึ้นมานะครับตอนนี้ดีดขึ้นมา สองหมื่นสองพัน ทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบงงๆในเม็ดสุดท้ายนะครับคอมโบสองตัวแบบแรๆแบบหนักๆด้วยนะครับเพราะว่ามันหนึ่งมันคูณเยอะนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ เม็ดเดียวครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับขึ้นมา สองหมื่นสองพัน ทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมเอามาอยู่ที่หมื่นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องขึ้นมา ยี่สิบ เครหรือว่า สองหมื่น แต่วันนี้นะครับขึ้นมา สองหมื่นสองพัน ซื้อฟิลิปปินส์ไปที่หมื่นนะเพื่อนๆจบสวยครับในระยะเวลาไม่ถึงสี่นาทีนะครับแต่อย่างที่บอกไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไปเสี่ยงกันเองเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับไม่ควรรับชมถ้าโดนใจนะครับ พี จี สาวถ้ำเพิ่มเติมทางด้านล่างแล้วกันโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับเลิกให้เป็นเย็นให้ได้เฮงๆรวยๆนะ